สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จิ๊บก็จะมาวาดการ์ตูนนะคะจากภาพถ่ายของลูกค้านะคะ เพื่อที่จะทำเป็นโลโก้การ์ตูนนั่นเองนะคะ ก็จะมาทำให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ วาดเฉพาะตัวการ์ตูนไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเปิดภาพถ่ายขึ้นมานะคะ แล้วก็มาดาบเส้นนะคะ ดาบโครงหน้า ดาบคิ้ว ดาบตานะคะ ตามภาพถ่ายเลย ดาบไปเรื่อยๆ เมื่อดาบเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาภาพถ่ายออกไปนะคะ แล้วก็จะมาใส่สีกัน ตรงส่วนของคิ้วจิ๊บก็จะทำการเกลี่ยสีนะคะ โดยเอาสีพื้นก็คือสีของเนื้อนะคะ มาผสมกับสีดำนั่นเองที่เป็นในส่วนของคิ้วนะคะ แล้วก็ตานะคะ ข้างใน ก็จะดูภาพถ่ายที่อยู่ด้านข้างประกอบไปด้วยนะคะว่าเราวางตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่านะคะ จากนั้นก็มาลงสีปากเหมือนเดิมนะคะ เทคนิคเดิมก็คือจิ๊บจะใช้วิธีการทำปากให้ดูฟุ้งๆนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนสงสัยนะคะว่าขอบปากทำฟุ้งๆได้ยังไงนะคะ จิ๊บมีสอนอยู่นะคะ เป็นคอร์สเรียนนะคะ ในเอ่อเรียนวาดรูปจากภาพถ่ายนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องมีโปรแกรม Illustrator ซี เอส หก ใช้ในการเรียนด้วยนะคะ โอเค ต่อไปก็จะดูเงานะคะ เราจะมีการทับซ้อน layer กันนะคะ ก็จะมีเงาที่มีสีเข้มแล้วก็เป็นเงาที่มีสีอ่อนนะคะ ทับเส้นทับกันไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้ามี Dolly Eye นิดๆนะคะ ก็ทำ Dolly Eye นิดๆ แล้วก็เสริมดั้งจมูกเข้าไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัดเส้นตรงสันจมูกให้ดูจมูกดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับแสงเงาให้ดูมีมิตินะคะ ขั้นตอนต่อไปจิ๊บก็จะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของขนตานะคะ มีลูกค้าถามว่าคลิป เอ่อ ตัวการ์ตูนวาดนานไหมนะคะ จิ๊บก็ใช้เวลาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะ ยิ่งถ้ามีรายละเอียดเยอะก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้ามีรายละเอียดไม่มากนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ถ้าวาดทั้งตัวเลยนะ ไม่ได้วาดแค่หน้านะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวาดเฉพาะตัวหน้าอย่างเดียวไม่ได้วาดลำตัวหรือว่าไม่ได้ออกแบบโลโก้ด้วยก็จะใช้เวลาประมาณ เอ่อ ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ มาจิ๊บก็จะทำในส่วนของผมนะคะ ในส่วนของผมก็จะทำเป็นเส้นลากลงมาเป็นพิ้วๆหน่อยนะคะ ขั้นตอนก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็คือการทำเส้นผมนั่นเอง แล้วก็เก็บเงานะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปวาดลำตัวต่อไป แล้วก็เอาไปทำเป็นโลโก้ต่อไปนะคะ ก็ในการแยกส่วนนะคะ วาดแยกส่วนไป เพื่อเอาไปวางทับกันจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ อย่างวาดส่วนหัวแล้วก็กรุ๊ปให้เป็นกรุ๊ปเดียวก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปวาดลำตัวนะคะ แล้วก็ไปออกแบบโลโก้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ สวยงาม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้จิ๊บด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการสอนแบบง่ายๆนะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีโปรแกรมนะคะ ต้องมีโปรแกรม Illustrator ซี เอส หก ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย